สวัสดีครับ สบายดีพอข่อยดอกขาว ผู้หายตายอยากหรือว่าขาวคนลาวพากินเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหมูกระทะพี่น้อง เฮ้ย แซ่บๆเหมือนกันอันนี้หมูสไลด์เอ้ยอันนี้หมูสามชั้นอันนี้หมูสไลด์พี่น้อง มีน้ำจิ้มพันท้ายมานำถ้วยหนึ่งเนาะอันนี้สูตรพริกกะเหรี่ยงบ่ต้องเติมพริกแล้วมันเผ็ดแล้ว เอาจังไดล่ะเดี๋ยวเฮามาย่าง เอ่อย่างแล้วค่อยมากินเนาะดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเฮามาย่างที่เดียวแล้วมาเบิ่งตอนกินไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะสุกแล้วพี่น้อง เอาอะไรก่อนเอาเนื้อนี่ก่อน ลืมบอกไปมีเนื้อติดมันมานำพี่น้อง เอ้ย ซื้อมาแต่แมคโครเด้ออันนี้ อืม อืมอันนี้สามสัน อืม หมูสไลด์พี่น้อง ฮ้อน ขอตังค์นี่นะ เตาบ่ได้เปิดแล้ว อืม ข้าวโพด สุกแหน่บ่สุกแหน่ก็อย่ามันเนาะไปสุกในท้องเอาพี่น้อง ฝ่าว ฝ่าวกินหิว อืม ผักอย่างบ่น่ากินพี่น้องนิดหน่อยเนาะ สะออนของอยู่แมคโครเนาะของหลายหลายถูกถูก ไปแมคโครมาเมื่อเสาร์นี่ ตื่นแต่เจ็ดโมงเลยพี่น้อง แมคโครมันเปิดหกโมงเอ่อหกโมง จนฮอดอ่าห้าทุ่มบ่ อืม เสียงท้องห้อง ท้องอืดบ่ฮะ อาจจะเป็นท้องอืดเนาะ กินเผ็ดหลาย อิ่มแล้วพี่น้อง เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตามเด้อพี่น้องหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์บ่มากก็หลายก็ คนละซับตะไคร้ใบบักกูดคนละแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ขาวคนลาวพากินเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย